สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 19 สิงหาคม 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักร พันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 11 ข้อ 29 ถึงข้อ 30 พระคำได้กล่าวไว้ว่า บุคคลผู้ทำให้ครัวเรือนของเขาลำบาก จะรับลมเป็นมรดก และคนโง่จะเป็นคนใช้ของคนฉลาด ผลของคนชอบธรรมจะเป็นต้นไม้แห่งชีวิต การฝ่าฝืนกฎย่อมทำลายชีวิต เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตนะครับ คนมีปัญญาย่อมมีได้คนจำนวนมากนะครับ แล้วก็การทำให้คนอื่นมาถึงความฉลาดหรือความชอบธรรมของพระเจ้า เราก็เน้นถึงมาถึงพระคริสต์หรือพระเยซูคริสต์ความรอดและก็ความชอบธรรมแห่งชีวิต นี่คือผลของบุคคลที่มีความยำเกรงพระเจ้า แล้วก็ให้เกียรติพระเจ้าให้พระองค์เป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของข้าพงศ์ทั้งหลาย ในเช้าวันนี้เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า พึ่งพาฤทธิเดชในพระเจ้า พึ่งพาในพระคุณของพระเจ้า พึ่งพาในพระสัญญาของพระเจ้า แล้วก็ทำตามกฎบัญญัติของพระองค์ที่ได้ไว้ในพระวจนะคำของพระเจ้าทุกบททุกตอนล้วนแล้วมาจากพระเจ้า สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพงศ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ลูกขอสารภาพความผิดบาปท่าทีการกระทำสิ่งไหนไม่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงชำระลูกด้วยกายวาจาใจด้วยคำพูด ด้วยท่าทีที่ไม่ถูกต้องไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ได้พึ่งพาในพระเจ้า ไม่ได้พึ่งพาในฤทธิเดชที่มาจากพระองค์พระองค์เจ้า ขอพระองค์ทรงขจัดปัญหาเหล่านั้นออกไปด้วยความเชื่อและไว้วางใจ แล้วลูกขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ขอการเคลื่อนทุกอย่างการแก้ปัญหาทุกอย่างที่มาจากพระองค์ แล้วก็เชื่อวางใจในพระองค์ แล้วก็ให้พระองค์นำและขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและเจิมชีวิตของลูกใหม่เปลี่ยนแปลงท่าทีลูกใหม่ เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และขออวยพรพี่น้องทุกทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้า แล้วก็นำปฏิบัติตาม จึงอธิษฐานฝากมอบทุกคนไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ